สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงจะใช้เป็น ไหมนะคะ Cotton Pearl ขนาดนะคะ 3.5 มิล มันจะเป็นเส้นแบบแตกๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะนิ่มๆนะ เพราะว่าเกลียวเขาไม่แน่นมันจะนิ่ม แล้วเวลาใส่ก็จะค่อนข้างอุ่นทีเดียวนะคะ น้ำหนักตัวไหมเนี่ยจะมีความทิ้งตัวด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สายวัดค่ะ เข็มถักนะคะหนิงใช้ 5 มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้ 5 มิลแบบไหนก็ได้นะ ทุกทีอาจจะเห็นหนิงใช้เป็นด้ามซิลิโคนบ้างนะคะ เป็น ไม้หรือว่าเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ ใช้ได้เลยนะถ้ามี แล้วก็กรรไกรค่ะ เข็มเก็บงาน ที่คั่นลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันนะคะ นี่นะคะหนิงจะเริ่ม ตัวหมวกเนี่ยนะคะ อย่างที่รู้กันว่าหนิงจะถักบริจาคเป็นหลักนะคะ ก็จะทำอยู่ที่ขนาดนะคะ ความยาวของงานเนี่ยอยู่ที่ 45 นะคะ รอบศีรษะนะคะ อยู่ที่ 45 เซนนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะถักใช้เองก็เพิ่มขนาดตามศีรษะของเราได้เลยนะคะ นี่นะคะหนิงก็จะพันไหมมาที่มืออย่างนี้นะคะ ใครที่ปกติพันกับนิ้วอย่างนี้เยอะๆนะคะ ก็ทำได้นะคะ ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะเมื่อยนะคะ เมื่อยนิ้วแล้วก็โอกาสเป็นนิ้วล็อกจะเยอะนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่ม หัดถักนะคะ ก็ลองมาทำ ไหมแบบนี้ดูนะคะ มันจะทำให้เราถักงานได้ไวขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บนิ้วนะคะ นี่นะคะ พับนะคะ ทับไหมออกมาทบอย่างนี้ ให้ด้านสั้นเนี่ยนะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะถักโซ่ใช่ไหมคะ เราจะสอดนะคะ นี่ค่ะ เข็มขึ้นมาจากข้างล่าง เกี่ยวไหมลอดมานะคะ นี่นะคะทำให้เขาชิดกัน เสร็จแล้วเนี่ย พันนะคะ เกี่ยวไหมลอดมา อันนี้เรียกว่าโซ่นะคะ ตัวโซ่เนี่ย เราจะถักนะคะ แล้วก็วัดขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หนิงก็จะถักอยู่ประมาณ 45 เซนเท่านั้นนะ แล้วหนิงก็จะถักหลวมด้วยเพราะว่าตัวหมวกตัวลายเองอะนะคะเวลาถักแล้วเนี่ยเขาจะ ขยายด้วยนะคะเวลาที่เราใส่ ตัวเข็มนะเราจะจับแบบผู้กันหรือจับแบบกำอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะ แล้วใครที่เป็นเขาเรียกอะไรปวดข้อมือเรื้อรังหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะถักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองจับเข็มแบบหนิงนะคะมันจะไม่ค่อยเจ็บข้อมือมากนะคะ มีวิธีจับหลายแบบนะเนี่ยแบบนี้ก็ได้ หนิงจะไม่ได้นับนะคะ ที่ถักแบบนี้เพราะว่าเป็นการเพิ่มลดงาน ตัวงานนะคะตัวขนาดงานได้ง่ายๆถ้าหากว่าหนิงถักแบบที่ถักจากด้านบนลงมาใช่ไหมคะข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะมักจะมีปัญหาว่าเพิ่มยังไงลดยังไงนะคะแต่ว่าถ้าถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือว่าถักแบบ สุดท้ายแล้วเราต้องไปรวบนะคะเย็บรวบข้างบนอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้การเพิ่มลดขนาดนะคะง่าย นะคะ เราก็จะ ลองวัดดูนะคะว่าได้45เซนหรือเปล่า ถ้ามันเลยเราก็ถอด รื้อได้นะคะ ได้45เซนแล้วนะคะอันนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ให้คั่นลายไว้ตรงหลักสุดท้ายก่อนนะคะ เสร็จแล้วหนิงจะถัก โซ่3นะคะ จะถักพอ1คอนะพัน1ครั้งจิ้มลงมาในโซ่หลักที่5นะคะหรือว่าหลักที่ถัดจากที่เราคั่นลายนะคะอย่างนี้ จิ้มลงไปเลยเกี่ยวไหมลอดมานะคะ รวบทีละ2ห่วงอันนี้เรียกว่าพอ1คอนะคะเราจะถักพอ1คอ ไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ทุกๆหลักของโซ่ ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะไม่ต้องดึงแน่นมาก ถ้าเพื่อนๆนะคะใช้ไหมที่มีขนาดต่างจากที่หนิงใช้นะอาจจะเป็นขนาดที่เล็กกว่าหรือใหญ่กว่าอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆต้อง ดูด้วยนะคะว่าเราถักแล้วนะคะหลวมไหมหรือว่า คับไหมอะไรเงี้ยนะคะ แน่นไหมนะคะเพราะว่ามันมีผลกับขนาดงานค่ะถ้า เส้นมันเล็กแล้วเราถักแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใช้เส้นเท่ากันเนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆอะถักแน่นกว่านะคะงานที่ได้มันก็จะเล็กกว่าที่หนิงทำเพราะฉะนั้นนะคะก็วัดขนาดไปเรื่อยๆนะคะวัดถักละวัดถักละวัดนะคะเราจะได้ขนาดที่มันพอดีนะคะกับศีรษะของเรา อันนี้ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะคะหนิงจะต้องถักอยู่ที่50เซนนะคะ นี่เป็นของเด็กโตนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ45แล้วก็ด้วยความที่ถักหลวมอยู่แล้วอย่างนี้นะคะเวลาที่นำไปใช้งานจริงๆเนี่ย เขาก็จะมีขนาด ขยายได้มากกว่าที่เราถักนะอย่างเช่นหนิงถัก45เซนแต่ว่าคนที่มีขนาดศีรษะอยู่ที่50เซนอย่างเงี้ยค่ะถ้านำหมวกใบนี้ไปใช้ใช่ไหมคะก็จะขยายใส่ได้นะแต่ว่ามันจะคับๆนิดนึงนะคะมันจะพอดีเกินไป นั่นเองนะคะ ปกติหมวกพวกนี้ก็น่าจะใส่เป็นหลวมๆกันนะคะเพราะว่าใส่สบายหัวไม่รัดหัวนั่นเองนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักพอหนึ่งคอนะคะจนสุดปลายตรงนี้แล้วก็กลับมาดูนะคะว่าหนิงจะเชื่อมงานแล้วก็ขึ้นลายต่อไปยังไงนะคะตอนนี้นะคะก็ถึงหลักสุดท้ายนะคะ อาจจะแน่นนิดนึงนะคะก็จะใช้นิ้วประคอง แบบนี้ เข้ามานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะจับนะคะ สองข้างมาอย่างนี้อันนี้เอาออกได้เลยนะ สองข้างนี้แล้วก็จิ้มลงไปในโซ่ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น จากที่เราคั่นลายไว้มันจะเป็นโซ่หลักที่3นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจิ้มลงไปเกี่ยวไหม มานะคะแล้วก็นำซ้ายนำไหมเส้นซ้ายมือลอดมาขวามือแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยมันจะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะยืดได้อีกอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะอันเนี้ยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะแต่มันจะคับเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเราถักมาที่45พอเราใส่ไปจริงๆอ่ะมันจะขยายได้ถึงประมาณ 49-50 เซนเลยทีเดียวนะคะทีนี้นะคะแถวต่อมาเราก็จะขึ้นต้นด้วย นะคะ โซ่3หลักอย่างนี้ คั่นลายไว้นะคะ เสร็จแล้วถัก พอหนึ่งคอนะคะลงไปในหลักเดียวกันกับที่เป็นโซ่นะคะ อันนี้พอหนึ่งคอใช่ไหมคะแล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะลงไปในหลักเดียวกับที่เป็นโซ่เมื่อกี้เหมือนกัน ที่เป็นโซ่งี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างนะคะเราเว้น1หลัก2หลักนะคะ แล้วก็3หลักใช่ไหมคะแล้วก็4หลักหลักที่4นะคะเราก็ถักเหมือนเดิม พอ1คอ2ครั้งโซ่1แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง ข้างล่างนะคะ เว้น1 2 3แล้วก็มาถักพอ1คอ2ครั้งลงในหลักที่4นะ เพราะว่าเป็นไหมที่เส้นค่อนข้างหนานะคะมันจะเป็น ช่องว่างแบบนี้ก็ ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไหมมันค่อนข้างที่จะอุ่นทีเดียวนะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวพอเสร็จงานแล้วเราค่อยตามกลับมาเก็บนะคะเพื่อนๆจะเหลือไหมไว้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้ถักเย็บรวบข้างบนนะคะให้มันเป็นหมวกนะ ต่อมา1 2 3นะคะแล้วก็หลักที่4ก็หลักท้ายๆนะถ้าหากว่ามันไม่ลง3ล็อกแบบที่เราเว้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันถักไปได้เลยนะ2 3แล้วก็หลักที่4โซ่1ก็พอ1คออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะจน ใกล้จะจบนะคะแล้วก็กลับมาพบกันนะคะในช่วงท้ายแถวเพื่อที่จะดูวิธีการจบงานแล้วก็วิธีการขึ้นแถวต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะด้วยความที่หลักสุดท้ายใช่ไหมคะมันจะเหลือไม่พอดีใช่ไหมคะมันจะเหลือไม่พอดีทีนี้ถ้าเราถักเว้น3หลักแล้วมาถักหลักที่4ตรงนี้มันก็จะชิดเกินไป นะคะเพราะฉะนั้นหนิงก็จะทำการถัก เว้นแค่2หลักนะคะ เว้นแค่2หลักก็พอ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ1 2ก็เว้น2เหมือนกันเห็นไหม ทีนี้เราก็ จบงานด้วยการจิ้ม ลงในโซ่หลักที่3ที่เราคั่นลายไว้นะคะเกี่ยวมานำห่วงซ้ายลอดขวาค่ะนี้เป็นการลอหอนะคะจบงานนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะลอหอครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ ครั้งที่2ครั้งที่3นี้เราจะจิ้มลงไปในห่วง โซ่1ตรงนี้เลยนะคะ เลื่อนมาอย่างนี้นะ แล้วก็ถักโซ่3หลัก แล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ พอ1คอโซ่1แล้วก็ พอ1คออีก2ครั้งนะคะ ลงในช่องโซ่1อันเดียวกันอย่างนี้ลายเขาก็จะเป็นลายต่อๆกันไปอย่างนี้นะคะเรื่อยๆเลย ตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็เว้นทุกอย่างเลยแล้วก็มาถักที่ช่องโซ่1นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะจนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะถ้าของเด็กก็จะอยู่ที่ประมาณ ตัวหมวกอะค่ะถ้าถักเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ23หรือ24เซนใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการถักขอบอีกนะคะเราอาจจะหยุด ตัวลายตรงนี้นะคะอยู่ที่20เซนนะคะแล้วอีก5เซนเนี่ยเราก็ถักขอบเป็นขอบหมวกไปนะคะก็ได้ เพราะฉะนั้นลายพวกนี้ค่ะมันจะอยู่ที่การวัดงานนะคะ หรือใครอยากให้เด็กๆได้พับขอบนะคะก็ถักช่วงลายอย่างนี้น้อยหน่อยนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นขอบ หมวกนะคะได้เหมือนกันเพื่อที่ว่าเวลาใช้ก็จะพับขอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเราไม่จำเป็นต้องเผื่อคืออันเนี้ยแล้วแต่จริงๆถ้าถักใส่เองอันนี้ในพูดถึงในแบบมุมของคนที่แบบจะใส่เองก่อนนะคะก็เอาแบบที่เราชอบเลยแต่ว่าถ้าเป็นของเด็กๆอ่ะหนิงก็จะทำแบบสำเร็จไปเลยใช่ไหมคะอย่างอันเนี้ยลายจะอยู่ที่20เซนก็คือว่าจาก หลักแถวนี้นะคะไปจน ได้ความสูง20เซนแล้วก็หยุดงานลายไว้ก่อนใช่ไหมมันอาจจะสั้นกว่านิดนึงหรือว่าเลยไปนิดนึงก็ได้ทีนี้ที่เหลือค่ะเราถึงจะมาถักเป็นขอบหมวกนะคะเวลาใส่เราจะได้กระชับนะคะไม่งั้นอันเนี้ยลายด้วยความที่ลายมันค่อนข้างจะ ไม่ได้แน่นนะคะตรงปลายมันเนี่ยมันจะแบบบานๆใช่ไหมคะใส่แล้วอาจจะไม่ได้แบบพอดีศีรษะใช่ไหมเราก็จะมีการทำให้มันกระชับหัว มากขึ้นนะคะด้วยการทำลายให้มันกระชับนั่นเองนะอันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักกันเลยนะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะตอนที่มันได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนั่นเองนะคะวิธีการขึ้นต้นงานหรือวิธีการจบงานนะคะก็ทำเหมือนกับที่หนิงทำให้ดูเมื่อกี้นะคะก็คือ รอหอตรงที่เราคั่นลายแล้วก็รอหอเลื่อนหลักมาอีก2หลักนะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยโซ่3เหมือนอันนี้เลยแล้วก็พอ1คอในช่องเดียวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกัน นี่นะคะเราถักจนได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะหนิงก็จะเริ่มถักขอบหมวกนะตอนแรกอ่ะหนิงจะถักฝั่งนี้เป็นขอบหมวกนะคะรู้สึกว่ามันตึงไป ก็ถักฝั่งนี้เลย โซ่นะคะ3หลัก เสร็จแล้วนะคะถักพอ1คอ ตรงหลักถัดมานะคะ แล้วก็ถักพอ1คอตรงหลักที่มันเป็นหลักที่ข้างล่างเป็นพอ1คอนะคะถักไปเลยพอ1คอ อันนี้คือลองไปทำมาแล้วนะคะก็เลยต้องต่อใหม่เลย นะคะเราก็ถักพอ1คอไปในทุกๆหลักนะคะจนครบแถวนะคะจน ปลายไหมตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานนะคะในแถวต่อไป เนี่ยค่ะ แถวแรกนะคะถักแบบนี้ไปเลยเดี๋ยวพอถักแบบนี้เสร็จนะคะแล้วเราก็ค่อยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะดูวิธีการถักแถวต่อไปนะคะ เราถักมาจนรอบแล้วนะคะแถวนี้เราก็จะจบงานด้วยการรอหอ นะคะตามด้วยโซ่3หลัก แล้วก็ถักพอถึงคอนะคะปกตินะคะถักไป4หลักเลย เสร็จแล้วนะคะถักพอหนึ่งคอเกี่ยวหน้านะคะ สอดอย่างนี้นะ ถักแบบนี้นะคะไปอีก4หลัก มันจะสลับลายกันนะคะทีละ4หลัก เสร็จแล้วนะคะ ถัดมาค่ะเราถักพอหนึ่งคอปกตินะคะ4หลักด้วยกัน สลับด้วยนะคะพอหนึ่งคอเกี่ยวหน้านะคะ4หลักถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนรอบตัวงานนะคะแล้วก็แถวอื่นๆนะคะก็ถักเหมือนกันเดี๋ยวหนิงจะถักแถวนี้ให้เสร็จนะคะแล้วก็กลับมาพบกันช่วงท้ายแถวรวมถึงเดี๋ยวเราจะขึ้นอีกแถวหนึ่งให้ดูนะคะถักให้ได้ความยาวนะคะ5เซนนะ5เซนเพราะว่า จากตัวหมวก20ใช่ไหมคะบวกตรงนี้อีก5ก็เป็น25นะคะหมวกใบนี้ผู้ใหญ่นะคะก็สามารถใส่ได้นะบางทีเราส่งไปตามโรงเรียนเงี้ยก็จะมีทั้งคุณครูมีทั้งนักเรียนใช่ไหมคะก็ถักเผื่อให้คุณครูด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงก็จบงานนะคะ เราก็จะจบเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ แล้วก็ถักโซ่3หลักนะคะ แล้วก็พอ1คอ ธรรมดา4หลัก ขอโทษค่ะ พอ1คอธรรมดาอีก3หลักนะคะ รวมกับโซ่3เนี่ย มันก็จะเท่ากับเป็น4หลักนะคะ 1 2 3 ตามรอยเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตรงที่เกี่ยวหน้า เราก็เกี่ยวหน้าไป แบบนี้นะคะ ก็ถักสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เวลาถักอ่ะเราก็ต้องวัดด้วยนะคะว่า ความยาวมันถึงหรือยังนะคะ เพราะว่าหนิงอ่ะจะไม่ได้เผื่อพับขอบอะไรนะ ก็จะใส่แบบสบายหัว เพราะว่าอันนี้มันก็จะค่อนข้างหลวมอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ลองใส่แล้วนะ ของหนิงอ่ะพอดีเลยใส่สบายเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นของเด็กเนี้ยอาจจะหลวมไปนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่จะถักให้เด็กอาจจะต้องลดลงอีกสัก10หลักนะคะ10หลักจากที่หนิงทำตรงนี้นะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักให้เรียบร้อยนะคะ ได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็กลับมาดูวิธีการจบงาน เก็บปลายไหมรวมถึงวิธีการเย็บนะคะ ให้เขา กลายเป็นหมวกนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ถักได้ความยาวนะคะ 25 เซนแล้ว หนิงก็จะจบงานนะคะ ด้วยการรอหอ แบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมมาอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงให้แน่น ตรงนี้เราตัดแล้วก็เหลือปลายไหมไว้พอสมควรนะคะ เพื่อจะไว้เก็บงานนั่นเองนะคะ ก็วิธีการเก็บปลายไหมนะคะ ใช้ได้ทั้งไหมที่เราต่อ แล้วก็ไหมที่เราจะจบงานนะคะ จิ้มลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เก็บ ข้างหลังงานอย่างนี้ได้เลยค่ะ จริงๆ เก็บจน หมดไหมเลยก็ได้นะคะ ตัว ขอบเขาจะหดด้วยนะคะ เพราะว่าลายเขามันจะเป็นลอน ทีนี้เวลาใส่อะค่ะ กระชับหัวเลยแหละ ลองแล้วนะคะเมื่อกี้ทีนี้นะคะ เราก็จะมา เก็บเย็บฝั่งนี้นะคะ ให้เขา กลายเป็นหมวกนะ นี่นะคะ เราก็ เย็บให้เขาติดกันก่อน แบบนี้นะคะ จริงๆควรจะเหลือยาวกว่านี้แต่ว่าหนิงลืมก็เว้นสัก2หลักก็ได้นะคะเย็บขึ้นลง 2-3 หลักขึ้นลงแบบนี้ค่ะ เหมือนเราเย็บผ้านะคะ เดี๋ยวเย็บอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะรูดนั่นเอง ถ้าเราเหลือปลายไหมไม่พอนะคะเราก็เก็บปลายไหมอันนี้แล้วก็ใช้ ไหม มาเย็บ นะคะ ไหมใหม่มาเย็บเลยก็ได้ อันนี้นะคะ หลุดมาแล้วไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังเหลือยาวอยู่เหมือนกัน หนึ่งก็จะกลับมา ให้มาอยู่ข้างนี้ค่ะ ให้มาอยู่ข้างในกลับข้างในนะคะดึงให้เขาชิดกันมากที่สุดนะคะพยายามจัดให้เขาเป็นจีบๆอย่างนี้นะคะ ไม่กองข้างใดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็ เราจะได้เย็บนะคะ เย็บข้างในแบบนี้อีกทีหนึ่ง ดึงให้แน่นนะคะดึงให้แน่น อันนี้ไหมมันค่อนข้างจะ หนาหลายเส้นใช่ไหมคะก็เลยดึงแรงได้นะ เสร็จแล้วนะคะ พันอย่างนี้ปุ๊บพันหัวเข็มนะคะ2ครั้งแบบนี้นะคะไหมที่เหลือเนี่ยค่ะ ก็เก็บปลายไหมนะคะด้วยการสอดเข้าไปใน หลักต่างๆได้เลยนะคะ นี่ ให้มันอยู่ข้างในหมวกแบบนี้ค่ะ ออกมาดูข้างนอกนะคะก็ได้เป็นหมวกทรงแบบนี้แล้วนะคะง่ายๆเลย นี่นะคะก็หนิงใช้ไหมไป1ม้วนนะคะยังมีเหลือนิดหน่อยนะคะใครจะทำผู้ ทำปอมๆติดก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะในที่เนี้ยหนิงจะไม่ได้ทำติดนะคะเพราะว่าเผื่อ คุณครูเอาไปใช้อะไรเงี้ยได้นะคะผู้ใหญ่ก็จะใช้ได้ด้วยนะคะอันนี้ที่เหลือเงี้ย เหลือยาวมากก็ตัดหน่อย นะคะ แล้วก็ปลายไหมเมื่อกี้ที่มีปลายไหมตรงต่อตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวหนิงก็จะไปเก็บให้เรียบร้อยเก็บวิธีเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหมวกใบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนาดงานที่ได้เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้หนิงใส่พอดีนะคะ หลวมนิดๆนะ ก็จะอยู่ที่ 50 เซนนะคะ เป็นไซส์ผู้ใหญ่ไปเลยอะ50 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงวัดจากตรงนี้นะคะ ขอบหมวกจนถึงตรงนี้ก็ 25 เซนนะคะ ก็เป็นไซส์ที่ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ ถ้าของเด็กก็ใส่ได้เด็กโตค่ะ หรือถ้าจะลดขนาดนะคะ เพื่อนๆก็ลดไปอีกสัก 10 หลักนะคะ ของตัวที่หนิงทำก็ได้เหมือนกัน หรือว่า 10 หลักนับเป็นกี่เซนนะคะ สำหรับ pattern นี้นะคะ 10 หลักก็คือประมาณ 8 เซนนะคะ ของหนิงนะ ก็จะวัดง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปถักกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเราพบกันคลิปวิดีโอใหม่นะคะ ว่าเราจะมีอะไรมาถักกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ